มันหน้าตาดีเหมือนกันนะเนี่ย
จะเป็นลมไหมอ่ะ
จดยังไงวะ
กลัว
ไปพร้อมนะ ลุย ไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่ safety อยู่แล้ว
เอาจริงเหรอ
ไปเลย
ยกขายกขา
หลับตายกขา ไป ไปครับ วี ระวังขา
เดินทางในเชียงใหม่กับน้ำมันอันน้อยนิด
ครับ หน้าตาดีไหมนะเนี่ย เฮ้ยดูน่ากินนะ เออจานน่ากินเลยว่ะ
นะ
จานน่ากิน โยนขนมปังกินจาน
อย่า
อ่ะชิมครับ ไม่แตกหรอกโอ้โห
หอมอ่ะเหมือนไอติมเลย
ลุย ไง เป็นไร
อร่อยอ่ะ อร่อยมาก
อย่าไม่ต้องมามองลาเต้เดี๋ยวจัดการเองไม่ต้องมาจิ้มก่อนนะทุบนะ
อร่อยอ่ะ
นี่ขนมปังกันนะ
เฮ้ยหลอดเขาเป็นหลอดไอ้นี่ด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันม่วงมันน่ากินอยู่
หลอดเขาเป็นหลอดไอ้นี่ด้วย
หลอดกระดาษ ใช่ไหม หลอดกระดาษ เป็นไง ตัดภาพมาที่ลูกค้าครับ ของก็ดีจริงๆ
อร่อยมาก
อะไรนะ
อร่อยมาก
อร่อยมากแค่ไหนวะ มันจะสักเท่าไหร่วะลองหน่อยดิ ไม่เชื่อโม้
อุ๊ยไม่ได้ถ่ายรูปเลย กินไปแล้วอ่ะ
อุ้ย หลอดหัก อ้าวไหลวะ เออแม่งได้อยู่นะ เฮ้ยอร่อยว่ะ
Okay.
จะเป็นลมไหมอ่ะ
จอดยังไงวะ
กลัว เราหน้าตวัดไปแล้วก็จอด
เนี่ยเหรอ ยีปะ
เล่นแค่ชิงช้าก็พอละมั้ง สู้ไม่ไหวอ่ะ
มองไม่เห็น
เดี๋ยวให้ดูจุดที่เขาเล่น zipline กัน
แต่งมาขนาดนี้แล้วนะ
พี่ถอดออกนะ
แต่งมาขนาดนี้แล้ว ไปพร้อมนะ ลุย
นะครับ ใช้
โอเคครับ
ก็จานใส่
ตื่นเช้ามาก็เจอแต่รถ
โทษนะครับ
เบื่อชีวิตที่
ตามเลยพี่ เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเล่นนิดนึงนะครับเนาะก่อนอื่นก็สวัสดีครับเนาะ
สวัสดีครับ
ครับเนาะสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับเนาะ
ใหม่ครับ
โอเคขอบคุณที่มาเที่ยวนะครับเนาะโอเคเวลาลูกค้าไปนะครับเนาะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างเนี่ยเดี๋ยวพวกผมดูแลเอง
โอเค
ลูกค้าแค่
Okay.
enjoy กับวันหยุดก็พอ
โอเค
นะครับเนาะเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับเนาะ เวลาลูกค้าไปนะครับเนาะพวกผมจะคล้องอย่างนี้ให้นะครับคล้องอย่างนี้ให้นะคล้องอย่างนี้ให้นะครับโอเค
โอเคครับ
พอผมคล้องอย่างนี้ให้เสร็จปุ๊บ เนาะมือนะครับจับตรงนี้เลย
ห้ามจับตรงนี้นะพอ
โอเค
ตรงนั้นเลย
ไม่จับตรงนี้นะไม่จับเชือกสีดำนี่นะครับ
ต้องเป็นสีดำนี้
จับแค่นี้เดี๋ยว
เส้นหลักเส้นหลัก
ใช่ใช่จับตรงนี้ ใช่
ตรงนี้
อีกเส้น
ไม่ใช่
ครับ
นี่เส้นนี้นะเส้นเทา
โทษทีครับเดี๋ยวผมปลดให้นะ
ครับใช่ใช่
ของหนูจับเส้นเทาอย่างเดียว
โอเค
ของผมก็จะเป็นเส้นเทาเหมือนกัน
ใช่ครับจับตรงนี้ปุ๊บ พอไปเนี่ย ลูกค้าอยากปล่อยมือปล่อยได้เลย
โอเค
อืม
แล้วแต่เลย
แต่ห้ามยกมือขึ้นสูง
แต่ว่าอย่าจับสลิง
ห้ามโดนสลิงเลย
ครับเนาะ ห้ามโดนสลิงจะ action ยังไงแล้วแต่เลย
สลิงที่เนี่ย
ครับน้องง่ายๆใช่ใช่หรือว่า
ไม่งงใช่ไหมโอเคนะ
ไม่กล้าปล่อยสองมือก็ปล่อยข้างหนึ่งก็ได้
จับเท้าก่อน
หรือว่าไม่กล้าปล่อยก็จับเลย <laughs> โอเคนะแล้วเวลาปล่อยนะครับเนาะลูกค้าหน้านะครับเนาะหน้า อย่านะครับอย่าเอาอย่างนี้นะไม่เอาอย่างนี้นะครับเนาะเดี๋ยวมันจะ
ห่างๆหน่อย
ใช่มันจะกระแทกใส่หน้านะครับเนาะ
ห่างๆหน่อยเพราะมันทรงตัวได้อยู่แล้ว
ใช่ใช่เอาอย่างเงี้ยจับอย่างนี้แล้วก็
โอเค
ซ้ายขวาแบบ
ซ้ายขวา เอ็น
เอ็นขาลงมา
คือห่างจากสลิงที่เขาลอยไปอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวมันจะเกิด
โอเคนะง่ายนิดเดียวครับสบายสบาย
ตรง สายนี้ด้วยนะครับอย่าเอาหน้าเข้าใกล้เด็ดขาด
โอเคแค่นี้แหละครับเนาะคือเอาสามอย่างเนาะหนึ่งอุปกรณ์ที่ยังผมทำให้สองระวังนะครับเนาะสามอย่าจับสลิงแค่นี้แหละ
โอเค ไปก่อนไหม
ง่าย บอก
ไปก่อนนะ
ฮะ
ไปก่อนไหม
ไม่เดี๋ยวพี่ไปกับผม
ไปก่อนไหมครับ
เดี๋ยวพี่ต้องไปกับผมอะ
หรือว่า เพราะว่าน้องเขาจะถ่ายวิดีโอให้เอาไหมฮะ
จะถ่ายวิดีโอให้พี่เนาะ
อ๋อ
เอาไหม
เอาอันไหนถ่ายคะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์
เดี๋ยวผมเอาของผมนี่แหละ
อ๋อ
อ๋อเดี๋ยวส่งไฟล์ไปให้
โทรศัพท์พี่
เดี๋ยวโทรศัพท์พี่เลือกเดี๋ยว
ส่งเดี๋ยว AirDrop ไป
AirDrop ให้ก็ได้ครับ เลย
ถ้าโทรศัพท์เขาหล่นไม่เป็นไรโทรศัพท์พี่หล่น
ผมไม่มีตังค์
<laughs>
เพราะล่าสุดก็เพิ่งล่วงไปในมือถือผม ไปหา
แล้วหาเจออ๋อหาเจอด้วย
นี่หัด
คุณพี่ระวังหน่อยนะครับระวังหน่อย
ได้โอเคครับเดี๋ยวผมถอยให้
พร้อมหรือยังครับ
สู้
สู้ๆครับสู้ๆนะ
ๆระวังนะหัวอย่าลืม โอเค
ใช่ ดีไม่ดี มีรูปถ่ายแล้วปล่อยมืออเล็กเอ็กท่าโอ้โห
นะ
<laughs> อาจจะลืมตัวก็ได้ครับ
ไปแล้วสลา สู้ๆ
สู้ๆนะครับ
ไปนั่งลงครับนั่งลงนะ
พร้อมนะ
นั่งลง
ไอ้เขานับ
นั่งลง
1 2ไป
ไปเลยเหรอ
ไปครับขาขึ้นแล้วไป
ไปเลยเดินนะไป
ไปเลยเหรอ
ไปเลยครับ
1 2 3
พี่ไปยัง
ไปครับพี่ไป
ไปก่อนครับนำไปก่อนครับต้องถ่ายวิดีโอ
ไปเลยไปเลยดันไปเลยดันไปเลย
ยกขาขึ้นครับ
ไม่ต้องกลัวหรอกเขาไม่ safety อยู่แล้ว
เอาจิงกี้ไปก่อนเลยจิงกี้ไปก่อนเลย
เอาจริงเหรอ
ครับไป
ไปเลย
ยกขายกขาพี่ยกขา
หลับตายกขา ไป
เดี๋ยวของพี่นี่ผมเอา GoPro ถ่ายดีกว่านะครับ
โอเคอย่างนี้ดีกว่า
ครับเพราะว่าแต่โทรศัพท์ผมก็กลัวอยู่มัน
ได้ไม่เป็นไรของผมอะผมแน่นอยู่
ลื่น พี่มีที่จับเลยครับ
โอเค
<laughs> กรีดไป
ครั้งแรกเลยผมก็กลัวความสูงแต่ว่าจะเอาลงไปลง
ครับ
YouTube นี่แหละ
อ๋อ โอเค พร้อมนะครับแป๊บหนึ่งนะ โอเคพร้อมไหมยังครับโอเคค่อยๆนั่งลงไปครับนั่งลงแล้วก็ค่อยๆออกมาเลยครับ1 2 3ไปเลยครับ มองกล้องหน่อย โอ้ โอเคไหมครับ
มัน
เออ โอเค
เอาไหม
ครับ
เอาไหม ดูสภาพ
สูงไหมสูงไหมสูงนะ
สูงแต่ว่า มันเป็นต้นไม้
ประมาณวัน
พลาดไปนิด แต่ไม่ใช่ไงใช่ป่ะ
โอ้มันจริง แต่กี้น้ำจิ้มนะอันนี้ยาว ยาวมาก โอ้โหไม่นู่นเลย อันนั้นกลับที่เดิมเลย
ส่งถึงที่
สู้ไหม
ฮะ
สู้ไหม
โอ้
หันกำกล้องปุ๊บนี่ปล่อยมือได้ ไปหูเว้ยปล่อยมือเว้ย
เนี่ยน้องขอบอกว่าพอเห็นกล้องปุ๊บปล่อยมือเลยทันทีเลยว่ะ
อะไรอ่ะ
นี่ไงเมื่อกี้ยังปล่อยมืออยู่เลย
ต้องพักแป๊บนึงครับ
โหอันนี้สูงอันนี้ยาวด้วย อันนี้ยาวด้วย เป็นไง รอบนี้กล้องไหม รอบนี้กล้องว่ะ
ใครถือนี่ก็ถือ
นี่
อันนี้ของเขาเห็นอยู่
โอ้ย
แต่เขาถ่ายสวยอยู่
กล้าไหมครับ
กาเปล่า นี่ดู ต้องอย่างนี้ของจริง
เออพี่ไม่ทำอ่ะ
ถ้า
กล้าไหมถ้าไม่กล้าก็ไปเหมือนเมื่อกี้ไปธรรมดาแต่ไปคนเดียวนะ
ทำก็ทำ
กล้าไหมครับถ้าไม่กล้าก็ไปธรรมดานี่แหละจากอย่างเงี้ยไปเลย
ไปด้วยกันนั่นแหละ
ถ้าแบบนี้จะมีสตาฟจับข้างหลังให้
ไม่เอา
โอเค
เอาไหมอยากบินไหม แต่ยาวกว่าตะกี้อีกอันนั้นก็น้ำจิ้มนะ นี่น่ายาวกว่าอีก
เดี๋ยวไปฮับนะ เป็นแค่มากะเนี่ยไปคนเดียว
ได้ค่ะอันเดียวผมจะอย่างวะ เอาไอ้นี่ไปแล้วก็ถ่ายโอ้
ได้ย้ายไปเราเบรก
เฮ้ยได้ครับผมมาเบรกกันนะ ขึ้นมาครับ
แรงขนาดนั้นเฮ้ยแรง
ขึ้นมาด้านนี้เลยนะ
ไปคนเดียวนะพลอย พร้อมเมื่อไหร่บอก
ดูก่อนนะครับ พี่จับฝั่งนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผม
อย่ามือใกล้สลิงกับหัวใกล้สลิงไงแค่นั้นพอ
โอเค นั่งลงครับ
แล้วปะ
แล้วก็ พร้อมแล้วไป
ฮะ
ไปเลยครับไปเลย
ลงยากลงยาก
โอเค ตอนนี้ มีชีวิตรอดแล้ว <laughs> ยืนนะครับยืนนะ โอเคขาอ่อนหมดเลย นั่งเลยครับนั่งเลย
พี่เดี๋ยวก่อน
นั่งรอตรงนี้นะครับ นั่งพักก่อนนะครับ โอเคนะ ไม่กลัวนะ ตอนนี้ปิดวิดีโอได้เลยนะฮะ
ไปกางแขน
โอเค มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอเค ยืนกันได้เลยครับ
บินนะหนูอะแต่มันไม่
รู้ไหมลูกค้าส่วนมากจะแย่งกันบินอย่างนี้เลย แต่ว่าอันนี้กลัวเนาะ ถ้าเล่นเต็มอะครับมันจะมีเล็กๆๆไปเหมือนแบบทำให้เราแบบ
เห็นอยู่เห็นอยู่
ชิลๆไป แล้วก็จะกล้า
อันนี้สองชุดก็จะไม่ไหวแล้ว
เรายังไม่ชินอย่างเงี้ยพี่
ใช่
ครั้งแรก ครั้งแรก
คือแล้วผมมือใส่เห็นว่าเจ
ไง ไง
เปิดคอห้อยเนี่ยใกล้เป็นสักข้างอ่ะมัน
เป็นไง
ฮะ
ข้างขวาเนี่ย
เป็นไง ประสบการณ์
โอเค
ยาดมเข้าได้นะคะรอบหน้า ไปไหนอะคะ
อันนี้กลับเลยใช่ไหมผมกลับเลยนะ
นี่ครับด้านนี้ก่อนครับ ถ้ากรณีฉุกเฉินเนี่ย
มีคนลง
ไปยกให้กล้าม
ยังไงก็ไปพร้อมแบบว่า
เอาละอันนี้มีแถมนะ
วัดแรกเนี่ยซ้อมผมน้อยไป
นี่มีแถม
ตรงนี้นะครับสองคนเลยครับ
สองท่านเลยครับ
เอามา
นะครับพี่เข้าไปเลยครับ พี่ด้านนี้เลยครับ
โอเคครับ
มีไม่มีไม่รู้พี่อันนี้แถมให้ไปเลย
นั่งลงครับ นั่งลงยกขาขึ้นเลยเดี๋ยวผมเอาข้างในนิดนึงจืด
โอเค
มีไม่มีไม่รู้แถมให้ไปเลยขอโทษนะครับพี่
ได้ครับ
พี่ครับช่วยหยิบโอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวขอลูกค้าจับตรงนี้นะครับพี่ไม่เป็นไรนะพี่อย่าแหย่ออกด้านข้างก็พอนะครับเนาะมือนะครับเนาะโอเค
โอเค ได้ ไปครับ
เดี๋ยวไป
วี ระวังขา
ยกขาเลยครับ เลยไม่เป็นไรอย่าคิดก็คิดไปเลย
ระวังขา เดี๋ยวขาลงนะ
โอเค จะหยุดบอกนะจะหยุดบอกนะ พอแล้วไม่ดังละผมไม่ดัง โอเคเนาะโอเคเนาะ
โอเคครับ
พอแล้ววะอย่าคิดก็คิดไปเลย
ระวังขา เดี๋ยวขาลงนะ
โอเค จะหยุดบอกนะจะหยุดบอกนะ พอแล้วพอแล้วผมไม่ดังละผมไม่ดังละ โอเคเนาะ
ความรู้สึก
โหเด็กมาก
เด็กมากอะกรีดตั้งแต่ตอนลงเลย
ไม่ได้เสียงหนู จอกมากโห แค่นี้จิ๊บจิ๊บ จอกรอบหน้ามาใหม่รอบหน้าเอา20ฐานเลย
Skyline Jungle ดอยสะเก็ด
รอบหน้าเอา20ฐานเลย
เท่าไหร่นะ
20ฐาน
20ฐานนี่เขาเล่นแบบไหน
ไม่รู้เล่นตั้งแต่เช้ายันเย็น
ต้องมาเอาเช้าอะนะ แค่2ชุดนี่ก็จะรั่วอยู่แล้วนะ2ชุดนี่แทบจะรั่วอยู่แล้ว
ดูดิโหกรีดได้ไงวะ โหกรีดได้ไงอะ